ดูอีกหนึ่งคดีที่จังหวัดแพร่ค่ะเกี่ยวกับการยึดไม้สักแปรรูปในสวนคุณผู้ชมล่าสุดค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้สนธิกำลังจับกุมผู้ร้ายนะคะเป็นผู้รับจ้างแปรรูปไม้สักในสวนซึ่งผู้ที่ว่าจ้างค่ะก็ระบุว่าตนนั้นมีโฉนดที่ดินในพื้นที่ปลูกค่ะ ทางด้านของนายนันทพงษ์คำปินเจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและปราบปรามที่3ภาคเหนือร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนที่32พะเยาตำรวจภูธรพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่ได้สนธิกำลังค่ะเข้าไปตรวจสอบเป็นสวนป่าสักหมู่ที่2ตำบลสวนเขื่อนอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่หลังจากที่มีชาวบ้านค่ะร้องเรียนว่ามีการลักลอบตั้งโรงงานไม้แปรรูปนะคะซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่และจากการตรวจสอบเองค่ะก็พบว่ามีการตัดต้นสักเนี่ยกระจายอยู่ไปทั่วบริเวณพื้นที่ค่ะรวมไปถึงพบไม้สักแปรรูปอีกจำนวน 78 แผ่นมีอุปกรณ์เครื่องยนต์และพบนะคะนายสายันไร่นากิจอายุ 63 ปีนายเดชาบุตรเสนอายุ 64 ปีและนายดำเนินชุ่มใจค่ะอายุ 63 ปี โดยทางด้านของนายสายันค่ะก็ให้การกับเจ้าหน้าที่ของเรานะคะว่าได้รับว่าจ้างจากนายเอ็มซึ่งถือว่าเป็นเจ้าของสวนให้มาปลูกไม้สักในพื้นที่ที่มีโฉนดที่ดินเป็นของตนเองและจ้างให้มาแปรรูปไม้นะคะโดยจะได้รับค่าจ้างรายวันคนละ400 บาทค่ะ
เบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจยึดไม้สักทั้งหมดพร้อมอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรรูปเพื่อนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพระธาตุช่อแฮพร้อมทั้งตั้งข้อกล่าวหาร่วมกันแปรรูปไม้โดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันมีไม้สักแปรรูปไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและตั้งโรงงานแปรรูปไม้โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ